มาถึงอีกหนึ่งช่วงค่ะ ที่รายการเราภูมิใจนำเสนอนะคะ ช่วงสู่ความสำเร็จค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้นะคะคนไทยเราเก่งมากค่ะทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย โด่งดังไปทั่วโลกเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามาร่วมภาคภูมิใจกันนะคะ เชิญค่ะ
และวันนี้ครับฮัทจะพาคุณผู้ชมทางบ้านไปรู้จักกับอีกหนึ่ง product และก็เป็นการทำธุรกิจที่เขาเรียกว่ามีตรรกะในการคิดที่เยี่ยมมากๆเลย และตอนนี้ครับฮัทอยู่กับเจ้าของแบรนด์แล้ว ต้องขอต้อนรับคุณบาสเข้าสู่ช่วงนี้ของเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวยมากนะครับผิวพรรณดีมากก่อนอื่นครับเดี๋ยวให้คุณบาสนะครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักรอบนึงครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles> ค่ะ สวัสดีค่ะ บาสนะคะ วิรัญญากิ่งแก้วก้านทองเจ้าของแบรนด์ยูจีนค่ะ
อ่ะฮะต้องถามคุณบาสก่อนเลยว่าที่มาที่ไปที่จะมาจับแบรนด์เนี้ยแต่ก่อนคุณบาสทำอะไรมาก่อนครับ
แต่ก่อนบาสทำแบงค์ค่ะ เป็นพนักงานแบงค์คือเป็นหัวหน้าหน่วยนะคะ
อืม
ของธนาคาร CIMB ไทยค่ะ
อือหือเป็นสาวแบงค์มาก่อน
ค่ะ
ต้องถามจุดริเริ่มอะไรเอ่ยที่เป็นแรงบันดาลใจที่อยากให้เรามาเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของ product ทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามครับ
ค่ะ จุดเริ่มแรกเลยเนี่ยนะคะ คือมีใจรักในการขาย แล้วก็อยากที่จะทำธุรกิจสักตัว
อืม
ซึ่งมันสอดคล้องกับการที่เราพื้นฐานเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณแล้วก็
ครับ
ต้องเสียเงินกับการซื้อแบรนด์เคาน์เตอร์แพงๆ
อืม
ไปทำสปาไปทำหน้าอะไรแบบว่าซึ่งแบบบางทีมันไม่จบไงคะค่าใช้จ่าย
อือฮึ ครับ
แต่ทีเนี้ยแบบทำให้เราเกิดไอเดียว่าเราอยากจะทำอะไรขึ้นมาสักตัวที่ใช้แล้วจบ แล้วตัวเราใช้เองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเรียกว่าเริ่มจากเริ่มเดิมทีก็คือเป็นสาวแบงค์ที่รักสวยรักงามแล้วก็หมดตังค์กับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวผิวพรรณความสวยความงามไป่เยอะแล้วก็เล็งเห็นว่าน่าจะมีสักแบรนด์ที่เราสามารถทำได้แล้วก็ใช้แบบรวบรัดประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งงบด้วยก็เลยมีแบรนด์ยูจีนตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับผมโอ้โหก็เรียกว่าใครที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ยมีแนวคิดเหมือนคุณบาสเนี่ยแค่กล้าคุณก็สามารถทำธุรกิจได้แต่บอกเลยว่าในการทำธุรกิจนั้นไม่ได้ง่ายเลยนะครับเราต้องมีขั้นตอนกระบวนการอีกเยอะแยะมากมายเลยครับเดี๋ยวเรามาถามคุณบาสกันต่อเลยนะครับ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ของบ้านเนี่ยจะมี 2 สูตรด้วยกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นสูตรบัวหิมะ
อืม
นะคะ สกัดกับคอลลาเจนสกัดเย็น ซึ่งสูตรนี้เนี่ยนะคะ มีสเต็มเซลล์แอปเปิลเขียวด้วยจะช่วยให้ผิวเนี่ยล้างพิษแก้แพ้ แก้ผดผื่นสิวทุกชนิด
อืม
มีใครที่มีปัญหาเรื่องผิวเนี่ยต้องตัวนี้เลยค่ะ
อะฮะครับ
ค่ะ แล้วก็สูตรที่2นะคะ จะเป็นทับทิมแดง มะเขือเทศ แล้วก็กลูตาสดค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราจะช่วยผิวขาวใส แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวยังอ่อนโยน เพราะวิตามินซีเข้มข้นสูงมากค่ะ
คุณบาสครับสบู่มีเยอะมากนับทุกวันในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดทั่วไปหรือว่าโลกออนไลน์นะครับจุดเด่นของคุณบาสคืออะไรเพราะว่าบางที่ข้าศึกษามาสบู่บางตัวมันจะมีพวกแป้งผสมซึ่งตัวนี้อันตรายต่อผิวมาก
ค่ะ ค่ะ
อะฮะ
ค่ะ สบู่ของบาสจะแตกต่างจากสบู่ตามท้องตลาดโดยทั่วไปค่ะ เพราะว่าสบู่จะปราศจากแป้งและไขมันในส่วนประกอบ
อืม
ซึ่งในส่วนประกอบเนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะแบบว่าหยดลงผิวก่อนการบำรุงครีมทุกชนิดนะคะ
อือฮึ
ไอตัวนี้เนี่ยแบบมันจะช่วยลดสิวฝ้ากระแล้วก็ช่วยผิวเรากระจ่างใสค่ะขวดเดียวจบใช้ได้ทั้งผิวหน้าหรือผิวกายเราจะเอามาเป็นหยดผสมกับครีมมาร์กหรือว่าหยดผสมกับ
อะฮะ
โลชั่นบำรุงผิวอะไรได้หมดเลย
อืม ก่อนจะจากไปวันนี้ครับต้องขอถามคุณบาสอีกนิดหนึ่งว่าอยากจะมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างเพราะเดี๋ยวนี้มี product เยอะมากที่ผุดเหมือนดอกเห็ดเลยเยอะมากๆจริงๆคุณผู้ชมครับบางตัวใช้ก็ไม่ดีมีผลข้างเคียงแล้วก็โดนคนขายหลอกด้วยครับคุณบาสนะครับมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ทุกวันนี้อย่างที่น้องฮัทบอกอะนะคะว่ามันมีหลากหลายมากมายแต่ของเราเนี่ยการจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สักตัวหน้าและผิวของเรามีค่ามากๆถ้าเกิดแพ้ไปหรือแพ้สารสเตียรอยด์รักษายากมากๆค่ะเน้นนะคะผลิตภัณฑ์ที่มีอย. แล้วก็ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP อะค่ะ
อือฮึครับผมก็เรียกว่าใครที่จะเลือกที่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเดี๋ยวนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะครับเพราะมีของแปลกปลอมเยอะมากตามท้องตลาดจะเลือกแบรนด์ไหนก็ต้องศึกษาก่อนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบาสมากๆเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ